ก็สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผม เป็น Jump Hack เวอร์ชัน20 นะครับ ก็ นี่นะครับผมสำหรับ Jump Hack เวอร์ชัน20 ก็หน้าตาจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ แก้ไข ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ฟังก์ชันที่เวอร์ชัน19 ใช้งานไม่ติดก็จะมี มอง ghost ครับ มอง ghost ขาว แล้วก็เดินทะลุครับผม แต่ตอนนี้ก็แก้ไขให้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ
มึงไปตัดผมยังวะโค
แล้วเดี๋ยวจะมาทดลองใช้ดูนะครับผม สำหรับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน วาร์ปทะลุนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ยากนิดนึง สักครู่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ มุดลงแมป สำหรับฟังก์ชันวาร์ปทะลุนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับผม ให้ลองใช้กันเอานะครับ ก็สำหรับพรีวิววันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมีเวอร์ชันใหม่มา เดี๋ยวจะทำการพรีวิวให้ดูอีกนะครับ บ๊ายบายครับ